สวัสดีปีใหม่สองห้าหกสี่จะเข้าหกห้า วันนี้เตย YouTube พาเที่ยวชมครับ มาทัศนศึกษาณมอหินขาว จังหวัดชัยภูมิครับ จังหวัดชัยภูมิ ก็วันนี้มาท่องเที่ยวมาทัวร์ที่ชัยภูมิมอหินขาวนะครับ สภาพ <laughs> มีน้องหมา นี่น้องหมาทักทายแล้วครับ เขาบอกว่ามันเป็นตามธรรมชาตินะ เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติได้ว่ามันเป็นยังไง มอหินขาวมันเป็นตามธรรมชาติเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม ให้ดูมาดูป้ายมอหินขาว เนี่ยครับ มาดูแผนที่ก่อน แผนที่สังเขปมอหินขาว กลุ่มหินเสาหินตกแต่ง แล้วก็เป็นกลุ่มโขงช้าง บ้านพักอุทยานลานกางเต็นท์ มอหัวหน้าก็ไปกางเต็นท์ ปฏิบัติ จุดแวะเที่ยวมอหินขาวผาหัวนาค อ๋อ อยู่ที่ตรงนี้ มอหินขาวลานกลางเต็นท์ ผาหัวนาค ผาหัวนาค ลานกลางเต็นท์ผาหัวนาค โอเค นี่ก็จะเป็นวิวสวยนะครับ เป็นกลุ่มหินโขงหินมัน หินนี่มันน่าจะขึ้นมาโดยธรรมชาติเนาะ ดู เป็นหินน่าจะหินขึ้นมาโดยธรรมชาตินั่นเป็นหมู่บ้านข้างล่าง ดูสวยงามดี ก็โอเคเนาะ โอเคอยู่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันน่าจะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติในหินตรงนี้ น่าจะน่าจะหลายล้านปี ที่มันโผล่ขึ้นมา หินตัวเนี้ยนะครับ น่าจะหลายล้านปีอยู่ โอ้ อันนี้มีอุโมงค์เขาทำเป็นอุโมงค์ท่องเที่ยว เป็นอุโมงค์ท่องเที่ยว เนี่ยมาหิน ตรงนี้ก็ขึ้นมาก็ดูสวยนะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหิน แต่ตรงนี้มองดีๆ มันก็จะเหมือนกับรูปคนเหมือนกันนะ เหมือนกับรูปคน มีอยู่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าหินนะ มีอยู่ห้าหิน ตามเนี้ย มีอยู่ห้าหิน เท่าที่เห็นเนี่ยครับ ห้าหิน เห็นตามเนี่ย ห้าหิน ก็โอเคอยู่ ครับ ยังไงก็ได้มาเที่ยวดูชมแล้ว ครับผม ก็ฝากตามนี้นะครับ ตามนี้ ก็ยังมีคนมาเที่ยวมาชมอยู่เนาะ ยังมีคนมาเที่ยวมาชมอยู่ โอเคอยู่ มันเป็นทาง มันเป็นหมู่บ้าน มีอยู่สี่ก้อนหิน เนี่ยก็ได้มาดูแล้ว นี่เป็นก้อนหิน มีอยู่สี่ก้อนหิน เร็วๆ ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ